ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากสุ่มเพชร Free Fire นะครับพี่ก็มีรีวิวจากน้องๆมาให้ดูนะครับนี่นะครับก็เขาไปสุ่มเว็บ GOD Like นะครับก็มารีวิวนะครับอันนี้ไม่ได้ขอร้องนะครับเขาก็มาคอมเมนต์นะครับบอกว่าเออพี่ครับผมไปสุ่มแล้วได้นะครับนี่ก็เป็นรีวิวนะครับจากน้องๆที่ได้ในส่วนของเว็บ GOD Like ของเรานั่นเองนะครับก็เป็นเว็บนะครับที่มาแรงที่สุดแล้วนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าใครสุ่มก็ได้นะครับก็ถ้าน้องคนไหนที่อยากสุ่มนะครับก็ทำตามพี่เลยนะครับน้องสามารถล็อกอินได้ทั้ง
Okay.
Facebook แล้วก็สมัครตรงนั้นได้เลยนะครับก็พี่สะดวกเป็น
Okay.
Facebook นะครับพี่ก็สมัครไปนะครับก็จะขึ้นหน้าเว็บแบบนี้นะครับก็จะเป็นหน้าเว็บ GOD Like นะครับสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งผ่าน Android แล้วก็ iOS ได้แล้วนะครับก็ในส่วนของบริการนะครับก็มีมากมายนะครับทั้งบัตรเติมเงินทั้งเกมนะครับอื่นๆมากมายเลยครับน้องๆให้เพิ่มเครดิตก่อนนะครับถ้าจะสุ่มนะครับไปที่เพิ่มเครดิตนะครับก็เลือกในส่วนของช่องทางการชำระเงินนะครับพี่ก็จะเลือกเป็นในส่วนของ True Money Wallet นะครับจากนั้นนะครับให้น้องกดคัดลอกนะครับแล้วก็เปิดในส่วนของ
Okay.
True Money Wallet นะครับเมื่อน้องเปิดนะครับให้น้องๆกดวางนะครับเพราะเราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับให้น้องกดวางปุ๊บมันจะขึ้นเบอร์นี้มานะครับจากนั้นให้น้องๆใส่จำนวนเงินนะครับพี่ก็ครั้งนี้เก้าสิบบาทนะครับเมื่อโอนเสร็จนะครับก็ให้น้องบันทึกใบเสร็จแล้วก็เอาเลขอ้างอิงนะครับจากใบเสร็จนะครับมากรอกที่หมายเลขการทำรายการนะครับก็จะได้แบบนี้เลยนะครับก็กด
Okay.
success นะครับก็เรียบร้อยนะครับเครดิตก็จะวิ่งเข้ามาตามที่เราเติมนะครับของพี่วิ่งเข้ามาเก้าสิบบาทนะครับเลือกไปในส่วนของเกมที่น้องอยากสุ่มนะครับพี่เล่น
Okay.
Free Fire พี่ก็จะสุ่ม Free Fire นั่นเองนะครับจากนั้นนะครับก็ใส่ ยู ไอ ดี ของเราไปนะครับแล้วเราก็มาสุ่มได้เลยนะครับมีประวัติคนได้เยอะมากเลยนะครับกดครั้งละสิบเครดิตเท่านั้นนะครับมีโอกาสลุ้นในส่วนของท่าปักธงด้วยนะครับก็ครั้งแรกของพี่นะครับเรียบร้อยนะครับ
Okay.
หนึ่งพัน เพชรนะครับ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรนะครับก็เป็นเว็บที่มาแรงที่สุดแล้วนะครับพี่บอกแล้วนะครับคนไหนที่ไม่เชื่อนะครับน้องก็ลองไปสุ่มเว็บอื่นดูนะครับนี่นะครับได้ไปแล้วนะครับ
Okay.
หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรนะครับง่ายเกินก็คนที่คอมเมนต์ก็สามร้อย สี่ร้อยได้หกสิบแปดบ้างนะครับนี่นะครับได้หกสิบแปดก็มีนะครับได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับมันเป็นเว็บสุ่มนะครับไม่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะครับได้อีกแล้วนะครับเออเป็นไงอ่ะก็คนไหนที่ได้เยอะๆนะครับก็แนะนำให้หยุดก็ได้นะครับนี่นะครับสามร้อยสี่สิบสี่นะครับก็ส่วนมากจะได้หกสิบแปดเพชรแล้วก็สามร้อยสี่สิบสี่นะครับแจ็คพอตก็
Okay.
สามพันหกร้อย โอ้โหไม่ได้นะครับเมื่อเราได้มาแล้วนะครับก็หยุดก็ได้นะครับนี่นะครับเพชรก็เด้งเข้าตัวเลยนะครับก็สำหรับคนไหนที่อยากสุ่มแล้วก็โชคดีแบบเพื่อนนะครับก็ลองมาสุ่มกันได้นะครับสำหรับเว็บ GOD Like นะครับเว็บนี้น่าเชื่อถือแล้วก็เปิดมานานแล้วนะครับคนไหนที่ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่อง
Okay.
เอช คิว ไฟว์ Channel นั่นเองนะครับนี่หัวใจ
Okay.
แต่สลายฮมุงนั่นเองนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้ท่านี้นะครับต้องไปจัดแล้วนั่นเองนะครับเออคนไหนที่สนใจเติมเพชรแบบเมลพาร์นะครับเพื่อที่จะไปจัดท่านี้นะครับก็มาเติมกับพี่ได้นะครับโปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับน้องๆเออก็ถูกๆนะครับถ้าเป็น เอฟ ซี ก็จะมีราคาพิเศษให้นั่นเองนะครับก็โอเคครับในส่วนของกิจกรรมนะครับอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมท่า อาชาตัวนี้นั่นเองนะครับเออมาดูกันนะครับว่าในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับเราจะเหมาตู้หรือเปล่านะครับเพราะว่าอัปเดตมาเป็นแบบแปดทีการันตีเหมาตู้นะครับเราจะมาล้างอาถรรพ์ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปรับชมนะครับแล้วก็ไปเล่นกิจกรรมกันนะครับก่อนไปเล่นนะครับเดี๋ยวเรามาประกาศผลผู้โชคดีในคลิปนี้นั่นเองนะครับแจกตัวละครฟรีๆนะครับในรี่สามรางวัลนั่นเองนะครับคนไหนที่ได้ในส่วนของรางวัลนะครับน้องต้องกดแชร์คลิปนี้นะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดน้องเพิ่งจะมาแชร์นะครับน้องไม่ได้นะครับแจกสามรางวัลให้กับคนที่กดติดตามกดแชร์และที่สำคัญนะครับ กดกระดิ่งช่องพี่ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเออแบบพี่ลงคลิปแล้วน้องมาคอมเมนต์ไวๆแบบเพื่อนนะครับก็จะได้ในส่วนของรางวัลในช่องพี่ไปนั่นเองนะครับก็เป็นตัวละครไนลี่นั่นเองนะครับแจกสามรางวัลนะครับคนไหนที่ได้ก็ติดต่อมารับเพชร
Okay.
รับของรางวัลได้เลยนั่นเองนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณ ไอ ดี น้องป่านด้วยนั่นเองนะครับน้องป่านสุดหล่ออะไรประมาณนี้นะครับเออแต่ก็หล่อกับพี่น้อยนิดหนึ่งนะครับอะไรประมาณนี้ครับน้องๆ สามพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เพชรนะครับเราจะมาเผาเพชรของน้องป่านกันนะครับมาดูกันนะครับว่าในส่วนของกิจกรรมนี้น้องป่านเขาจะเหมาตู้หรือเปล่านะครับคนไหนที่อยากให้พี่รีวิวในส่วนของกิจกรรมนะครับส่ง ไอ ดี มาให้พี่รีวิวได้นะครับเออปลอดภัยแน่นอนนะครับน้องป่านเขาก็มาเติมเพชรร้านพี่นะครับคนไหนที่สนใจเติมเพชรแบบน้องป่านก็ทักพี่มาได้เลยนั่นเองนะครับก็
Okay. Okay.
contact นะครับอยู่ใต้คำอธิบายนั่นเองนะครับก็โอเคครับในส่วนของกิจกรรมนะครับอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเราไปเล่นกิจกรรมกันเลย ก็โอเคครับแปดที่การันตีถ้าแอนิเมชันเปิดตัว เอ็ม วี พี นะครับอาชาค่าอยู่ไหนนั่นเองนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับแปดทีการันตีแบบนี้นะครับนี่ถ้าเปิดตัวนะครับสำหรับถ้าเกิดเราเข้าไปในห้องนะครับก็จะปรากฏท่านี้นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราได้ เอ็ม วี พี ในแต่ละแมตช์นั่นเองนะครับก็จะแสดงท่านี้ออกมานะครับก็อาชาค่าอยู่ไหนนั่นเองนะครับเออนี่นะครับโคตรเท่ครับน้องๆถ้าหมดตู้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เพชรนะครับในกิจกรรมนี้นะครับมาดูกันนะครับว่าจะเหมาหรือเปล่านะครับแพ็คเรดไนท์นะครับกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับคนไหนที่ ยังไม่ได้ในส่วนของท่านี้นะครับต้องมาจัดกันแล้วเนี่ย ก็ในส่วนของชุดนี้นะครับมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผมนั่นเองนะครับ มาดูกันนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับท่านี้พี่จะเหมาตู้ให้น้องเขาหรือเปล่านะครับแต่ก็ภาวนาให้เก้าเพชรออกอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆเลือกของรางวัลออกได้สองชิ้นนะครับเลือกตามนี้ออกเลยนะครับ ก็ปิดการแจ้งเตือนอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอ้โหเศษชิ้นส่วนความทรงจำนั่นเองนะครับ ก็ <laughs> อาจจะแบบ แปดทีการันตีเหมาตู้นะครับแบบชื่อกิจกรรมเลยนะครับ <laughs> โอ้โหแปดทีการันตีนะ มาดูกันนะครับ โอ้โห อ่าได้เอ้าสุดยอดไปเลยด้วยนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของทรงผมนะครับ Gift Head นั่นเองนะครับหัวกล่องของขวัญนะครับสองต่อไปสองเก้าเก้านะครับโอ้โหกระเป๋านะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะสี่เก้าเก้าหรือว่าห้าเก้าเก้านะครับก็คนไหนที่สนใจเติมเพชรแบบเมลพาร์นะครับในกิจกรรมนี้นะครับก็ทักพี่มาได้นะครับโปรโมชั่นตามนี้นะครับน้องๆถูกๆนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เพชรก็น้องก็เติมประมาณสี่ร้อยสามสิบบาทก็ประมาณนี้นะครับห้าร้อยเจ็ดสิบก็ได้นะครับโอ้โหได้ในส่วนของชุดนะครับแพ็คเรดไนท์นะครับในกิจกรรมนี้นะครับเหมาตู้อีกแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี ของน้องเขานะครับก็กิจกรรมนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เพชรนะครับสำหรับท่าทางนะครับต่อไปหกเก้าเก้าเลยนะครับเรียบร้อยนะครับก็ประกาศผลรางวัลนะครับยินดีกับน้องทั้งสามคนนี้ด้วยนะครับติดต่อมารับเพชรได้เลยนั่นเองนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับท่าอาชานั่นเองนะครับนี่ก็หล่อเท่นะครับสำหรับท่านี้นะครับรางวัลหายากนะครับได้แค่ท่าเปิดตัว เอ็ม วี พี เท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมกันนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับคนไหนที่ตอบคำถามถูกเป็นสองคนแรกนะครับรับเพชรนะครับประกาศผลคลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับน้องๆเอออย่าลืมนะครับกดแชร์สองแชร์ลงในเฟซนะครับสองแชร์นะครับน้องๆหน้าเฟซแล้วก็เปิดสาธารณะนั่นเองนะครับนี่นะครับในส่วนของท่าอาชาข้าอยู่ไหนนะครับนี่อัศวินขี่ม้านะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปในในสักเพื่อนนะครับอ่านี่นะครับจะเป็นท่านี้นะครับน้องๆเออไม่มีใครมาเลยนะครับนี่นะครับจะเป็นท่านี้นะครับขี่ม้าเข้าไปในห้องนะครับเดี๋ยวลองอีกนะคะนี่กรอบกรอบเป็นท่านี้นะครับอือหือก็ถ้าเกิดคนไหนที่อยากแบบเห็นชัดๆก็กดเข้าไปที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับนี่ก็จะโชว์ด้วยนะครับก็โอเคครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับอย่าลืมตอบคำถามถูกนะครับว่าในกิจกรรมนี้พี่ใช้เพชรไปทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเองนะครับคนไหนที่สนใจเติมเพชรแบบมีพาร์ทก็ทักพี่มาได้นะครับนี่นะครับเหมาตู้นะครับน้องๆเฮ้ยหัวใจแตกสลายห้ามุงนะครับเหมาตู้ทุกกิจกรรมนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เพชรนั่นเองนะครับฝากน้องๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Like a real love, but it goes so fast. All tied up.
เอช คิว ไฟว์ Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายนะของทางเรียกมาก็เรียบร้อยนะครับสมโทเค็นนี่นะครับท่าปักธงนะครับ เอช คิว ไฟว์ Channel